สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเสาร์ที่หกแล้วนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับมันมีอยู่อยู่สองชั่วโมงเองนะฮะช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสี่ทุ่มของเที่ยงคืนวันเสาร์นะไม่ใช่ของวันศุกร์นะครับฉะนั้นใครฟังคลิปนี้ก็ ทำอะไรนะครับมันทำสมาธินะครับจริงๆมันเขาเรียกว่า สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานอ้อนวอนนะครับคือมันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆนะแล้วก็มีอะไรที่เราคิดอยากทำคุยเรื่องสำคัญสำคัญคนสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลักๆมันเป็นเรื่องของการ แผ่เมตตานะครับการภาวนาการนั่งสมาธินะครับประมาณนี้แหละนะแล้วก็เรื่องของเอ่อเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ครับมีเลขสามนะครับเลขหนึ่งเลขเก้าแล้วก็เลขสองนะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ครับมีสีน้ำเงินนะครับสีเหลืองนะครับสีส้มนะครับแล้วก็สีม่วงนะฮะวันนี้ เลี่ยงสีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็อ๋อมีในหน้าคลิปนี้นะครับมันมีอยู่สามราศีนะครับผมทำคลิปไว้เมื่อวานนี้นะครับคือมีราศีเมษราศีกรกฎนะและก็ราศีตุลนะครับสามราศีก็เรียกว่าได้องค์เกณฑ์แล้วก็ได้กฎเกณฑ์นะครับทางเรียกองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์โหราศาสตร์ก็จะมีเหมือนกับว่าดาวดวงไหนอยู่ในจุดใดนะครับแล้วมันสัมพันธ์กับ คนราศีนี้มันจะมีโชคมีลาภหรือว่ามีเรื่องดีๆหรือว่ามีคนช่วยเหลือหรือว่ามีความสำเร็จหรือว่าเราทำโปรเจกต์อะไรก็ตามจะมีคน เห็นด้วยหรือไม่ก็สำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีสามราศีนี้นะครับก็ลองไปดูนะว่าแต่ละราศีดีคนละเรื่องกันนะครับไม่ใช่ว่าดีเหมือนกันคำว่าดีนี่มันไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องแย่ไม่มีเรื่องเสียไม่มีอุปสรรคมันมีนะครับแต่ว่าผลตอบรับหรือว่าผลสำเร็จมันดีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะเออใครเออจริงๆช่วงวันนี้จริงๆก็เหมาะกับการทำบุญนะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเหมาะกับการทำบุญนะฮะ ไม่รู้นะใครที่ เป็นเหมือนผมเปล่านะผมทำบาปไม่ค่อยขึ้นนะฮะโดยเฉพาะทำบาปสมัยเด็กๆนะครับคือ เห็นพวกเพื่อนๆสังเกตไหมเขาแบบมีแบบไป ไปตกปลาอะไรกันนะครับ ผมนี่ตกไม่เคยได้เลยเขาตกกันลืมลืมลืมตกไม่ได้เลยทำไงก็ไม่ได้นะเขาให้ใส่เบ็ดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับจนตอนหลังพอเรียกว่าวัยรุ่นนิดนึงนะฮะก็เขาซื้อเบ็ดแบบเบ็ดลอกแต่ก่อนสมัยก่อนมัน ไม่มีตังค์ก็เลยต้องจะเบ็ดไม้ไผ่เบ็ดอะไรเงี้ยนะฮะแต่พอโตขึ้นมานิดนึงก็เบ็ดลอกนะฮะก็ซื้อไม่เคยตกได้เลยนะทำยังไงก็ตกไม่ได้นะครับไปสนามไปเลย เลยชีวิตนึงแทบตกไม่ได้สักที่เลยนะครับแปลกดีบางที่บางบึงนี่โอ้โหปลาเยอะมากทำไงก็ไม่ทำไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไรมันไม่กินของผมเลย มันก็ทั้งใช้อาหารปลาใช้อะไรแล้วนะครับมันก็มีแบบนี้นะมันก็มีดวงบางคนทำบาปไม่ขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะไม่รู้เหมือนกันเปล่านะแล้วจนไอ้ไม้เบ็ดตอนหลังแบบยังไงไม่รู้นะได้ได้ปลาตัวนึงไหมฮะจำได้นะล่าสุดนะคือล่าสุดคือหลายสิบปีนะ แล้วมือไม่จับไม่ดีมันก็เลยลากเบ็ดนะครับลงน้ำไปแล้วคนเขาก็เลยไปตัดนะครับก็เลย มาเสียใจทุกวันนี้เพราะว่าเบ็ดมันไปเกี่ยวปากมันคงจะลำบากเขาอะนะครับเนี่ยมันล่าสุดก็เลยหลังจากนั้นมันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ตกปลาอีกเลยนะฮะโอเคมันเล่าแค่นี้นะก็นึกอะไรได้ว่าเออวันนี้เหมาะกับการทำบุญนะครับก็แผ่เมตตาด้วยนะครับแล้วก็ทำอะไรในช่วงนี้ถ้าแผ่เมตตาก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเอ่อเรียกว่าเจ้าบุญในคุณด้วยนะครับคนจะช่วยเหลือเรานะแล้วก็เทวดาประจำตัวให้กับบุปการีแล้วก็ให้กับคนที่เราเกลียดด้วยนะจำไว้นะฮะทำบุญนี้ต้องให้กับคนที่เราไม่ชอบคนที่เราเกลียดด้วยนะมันจะได้แยกย้ายจากกันนะครับแต่ถ้าไปจองเวรจองอาฆาตเนี่ยแรงดึงดูดมันจะทำให้เราเจอเขาตลอดกาลแล้วเขาก็จะอาฆาตเราตลอดกาลนะฮะแต่ถ้าแผ่เมตตาเหมือนก็ให้น้ำเย็นเขาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนึงมันจะขาดจากกันเราก็ไม่อยากเจอเขาทุกชาติทุกภพถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทำบุญแผ่เมตตาให้คนที่เราไม่ชอบด้วยนะครับประมาณนี้แหละโอเคเราไปดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎวันนี้มีดวงออกนอกบ้านหรือว่ามีดวงเกี่ยวกับกิจกรรมอะไรกระจุกกระจิกหลากหลายอย่างนะครับดาวประจำตัวคนราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์นะครับในตอนนี้อยู่ในภพปุตตะนะครับแปลว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่ทำเยอะมีดวงที่เราได้ทำอะไรที่เราอยากทำมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะครับเพราะว่าในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับเริ่มเริ่มฉายแสงโดดเด่นขึ้นมาฉะนั้นแปลว่ามีทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวทำอะไรกินกันนะหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับรวมไปถึงบางคนแบบเอออยู่ต่างจังหวัดเงี้ยนะครับก็ไปกับแฟนอะไรอย่างงี้นะฉะนั้นวันนี้ดูจะยุ่งๆนะครับวันนี้หมดวันหมดไวสังเกตดีๆนะมีหนึ่งวันหมดไวเออแป๊บๆหมดละเย็นละเออจะนอนและอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็พยายามอะไรที่เราอยากทำจงทำซะนะแล้วก็มันก็จะได้ไม่คาใจนะครับใครที่เป็นวันหยุดยิ่งควรจะหาเวลาที่จะ หนึ่งพักผ่อนหรือสองทำอะไรที่เราอยากทำไปนะครับเพราะว่าถ้าอะไรที่วันธรรมดาเขาเราไม่ได้ทำนะครับจงทำนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้างานยุ่งงานเยอะงานหนักอีกแล้วนะแล้วก็เรื่องของการทำอะไรก็ตามในวันนี้นะครับต้องระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะมุมดาวอย่างที่บอกครับว่าดาวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินแล้วก็ครอบครัวนะครับมันผูกแล้วมันสัมพันธ์กันมันแปลว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อข้าวของที่เราอยากได้หรือว่าซื้อข้าวของให้กับครอบครัวนะครับซื้อของเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มันมีดวงซื้อของจุกจิกที่เราอยากได้ด้วยนะอ่าบางทีคุณอาจจะอยากซื้อของสะสมอยากซื้อโอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอยากซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับมันมีรายจ่ายมันไหลๆหน่อยนะครับแต่ว่าพอที่จะหมุนและ control รายจ่ายได้ครับความรักบ้างนะครับในช่วงวันนี้นะครับใครที่โสดนะ เออมันมีดวงเกี่ยวกับการพูดคุยกันแล้วสนิทขึ้นนะครับสมมติว่าโสดแล้วมีคนคุยอยู่ด้วยนะฮะวันนี้คุยรู้สึกราบรื่นหรือคุยสนุกขึ้นหรือบางทีคุณอาจจะได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณรักด้วยหรือว่าคนที่คุณเข้ามาใกล้ชิดเราประมาณนี้นะครับคือไปไหนมาไหนด้วยกันแหละนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ ในช่วงวันนี้มันมีมุมดาวแบบหักมุมนะครับอยู่ดีแฟนก็หงุดหงิดอยู่ดีแฟนก็พูดพูดไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของแฟนหน่อยวันนี้อย่าเซาซีอย่าจ้อแจ๊เกินบางทีเขาอาจจะมีอะไรเครียดๆในส่วนตัวเขาอยู่นะครับแล้วเราไปเซาซีอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะเจอตวาดมาแล้วเราก็ไม่ชอบนะครับจริงๆคนราศีกรกฎนี่ทุ่มเทแล้วก็นึกถึงคนอื่นก่อนนะครับแต่พอคนที่เรานึกถึงหรือว่าคนที่เรา take care ดูแลเขาไม่รู้สึกดีด้วยนะครับเราจะโมโหมากเลยนะครับแล้วเราจะเคืองเคืองอารมณ์พอสมควรนะฮะแต่บางคนถ้าอายุเยอะแล้วเขาก็จะผ่านอะไรพวกนี้มาเยอะเขาก็จะนิ่งกว่าเดิมนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้พยายามมีโลกส่วนตัวของกันและกันก็ได้แล้วก็ทำอะไรร่วมกันก็โอเคนะมีความสุขดีแล้วก็อย่าเซาซีเยอะนะครับแล้วก็อย่าหาเรื่องแบบทะเลาะกันนะแล้วก็เรื่องของ ไม่มีใครอยากหาเรื่องทะเลาะเนาะทะเลาะแล้วเหนื่อยแล้วก็เรื่องของคนที่เรียกว่าสุขภาพร่างกายครับวันนี้ระวังท้องผูกท้องเสียอะไรกันนะครับนะวันนี้ทานอะไรต้องระวังดีให้ดีๆเลยแล้วก็เรื่องมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยรวมไปถึงท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้โรคประจำตัวนะครับใครที่มีโรคประจำตัวหาอยู่หายาอะไรใกล้ชิดด้วยนะฮะและมีดวงปวดศีรษะเวียนศีรษะนะครับวันนี้อย่าทำอะไรที่เหนื่อยเกินแล้วกันนะครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะครับนี่ในวันนี้พื้นดวงการแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาครับมันที่มันคาราคาซังอยู่มันจะแก้ได้นะฮะและมีโอกาสที่จะได้ไปไหนมาไหนในที่ที่เราอยากไปนะครับและมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อได้เจอญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานก็ได้นะครับหรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์ทางใดทางหนึ่งนะฮะคือวันนี้มันมีดวงคุยเยอะเลยอ่ะ คุยนู่นคุยนี่ใช้ใช้คำพูดเยอะนะฮะบางทีจะคุยกับคนในครอบครัวก็ได้หรือเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือนัดหมายอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มันจะพูดเยอะพูดมากนะฮะฉะนั้นเราระมัดระวังดีๆแล้วกันนะเวลาคุยแบบถอดหน้ากากนะครับและในช่วงวันนี้นะครับพื้นดวงเรื่องของครอบครัวนะครับจะมีบางคนที่ป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาอะไรส่วนตัวเขาดังนั้นเราก็อยู่ใกล้ชิดเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดูแลเขาเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายมันเป็นเรื่องของซื้อในสิ่งที่จำเป็นนะวันนี้มันมีเรื่องอะไรจำเป็นหลากหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นรายจ่ายมันก็จะหมุนได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ได้ซื้อในของที่เราอยากได้นะครับวันนี้เจอของที่เราถูกใจพอดีเลยแล้วก็ซื้อได้ก็ซื้อได้นะครับเอาถ้ามองจริงก็ยังพอที่จะหมุนเงินได้ผมยังเห็นว่าดวงการเงินยังพอที่จะ มี รายรับเข้ามาเป็นระยะหรืออย่างน้อยก็พอที่จะหมุนเงินนะครับได้อยู่นะแล้วก็แต่ต้องดูของที่ซื้อนะอย่าเอาแบบโอ้โหราคาสูงแบบเป็นหนี้เป็นสินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ อ่าความรักนะฮะเออก็เหนื่อยนิดนึงอ่ะต้องบอกว่า มันมีการพูดคุยกับคนที่ใครใครที่โสดต้องบอกกันนะอ่าใครที่โสดแล้วคุณคุยกับใครอยู่นะครับมันมีมุมที่คุยแล้วมันเหนื่อยๆนะครับฉะนั้นวันนี้ก็อย่าคุยเยอะอย่าคุยนานเกินนะเดี๋ยวมันเหนื่อยนะครับเดี๋ยวมีเหตุอะไรให้ปัจจัยให้เหนื่อยนะครับแล้วก็เรื่องของ ท่านที่ มีมีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องความใกล้ชิดนะครับวันนี้ใกล้ชิดกว่าเดิมทำอะไรร่วมกันได้แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะครับความรักมันมีกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆคุยหยอกล้ออะไรกันนะครับหรือว่าไปไหนมาไหนกับคนในครอบครัวเนี่ยประมาณนี้นะแต่โดยรวมนะครับถ้าไปไหนมาไหนนะต้องระวังการทะเลาะหรือขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะครับมันมีใครบางคนที่ทำให้มันเหนื่อยหรือว่าทำให้แบบเบรกเราหรือว่าทำให้เราแบบไม่ค่อยสบายกายใจอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะทะเลาะและขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาในพื้นดวงนะครับมันมีโอกาสที่จะมีโชคฟุกๆนะฮะเรื่องการเงินนะแต่ว่าสุขภาพร่างกายครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับวันนี้ไมเกรนขึ้นนะอยู่ดีก็ไมเกรนปวดหัว แล้วก็นอกจากปวดหัวมันคือเรื่องความดันนะครับระวังปวดหัวความดันแล้วก็เรื่องของ วันนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอย่าทำอะไรที่เหนื่อยหรืออย่าไปไหนไกลหรือว่าอย่าทำใช้ร่างกายเยอะเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวทรุดนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้เรื่องของอาหารเป็นพิษนะครับจุกเสียดแน่นท้องมีปัญหาเรื่องของอาหารนะครับบางทีกรดแก๊สเยอะนะต่อมาก็ชาวราศีกันนะครับในช่วงวันนี้นะครับกิจกรรมที่ทำอะไรวันนี้เรียกว่ามี ยุ่งยุ่งๆนะครับอาจจะโดนใช้ไว้วันเดินทางระยะสั้นๆกระจุกกระจิกวันนี้ทำอะไรกันไม่รู้แป๊บแป๊บแป๊บหมดวันแล้วนะครับแล้วก็มันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับรวมไปถึงเรื่องของ วันนี้ใครทำงานจะยุ่งๆนะครับมีสมาธิดีๆแล้วกันเพราะว่ามันจะยุ่งวุ่นวายเป็นพิเศษนะแต่แปลกอย่างนะครับคือช่วงช่วงยุ่งมันจะแบบโอ้โห เหมือนกับนาทีทองเลยนะครับโอ้ยุ่งวุ่นวายมากเลยแต่ช่วงว่างนะครับบางชั่วโมงมันว่างแบบนิ่งอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นวันนี้มันจะสลับสลับแปลกๆนะฉะนั้นก็พักผ่อนได้ถ้าช่วงที่ว่างๆนะครับรวมไปถึงท่านที่ทำกิจกรรมอะไรก็ตามวันนี้มีดวงเดินทางนะครับไปไหนมาไหนบางคนอาจจะเดินทางใกล้ไกลนะครับอย่างน้อยคือมันอยู่ไม่ติดที่อยู่ไม่ติดบ้านนะครับและมีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆนะครับบางทีอาจจะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางทีจะเรื่องของได้โชคลาภจากการงานอะไรก็ได้นะครับหรือว่าคนพาไปเที่ยวหรือว่าบางทีได้เจอคนที่อยากเจอมานานอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกว่ามันเป็นโชคฟลุกๆแล้วแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบใดและประการต่อมาครับคนราศีกันนะมันมีโอกาสนะครับที่จะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นงานอาจจะเป็นคนหรือไปสถานที่หรือเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะก็หรือว่าเจอของนะครับที่อยากได้มานานอะไรประมาณนี้คือมันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็เรื่องของการเงินนะครับวันนี้มันเป็นดวงการหมุนเงินใช้กับครอบครัวหรือว่าใช้กับส่วนตัวนะครับมันอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆนะแต่ว่าวันนี้จุกจิกนะครับเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะครับของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้ระวังรายจ่ายนิดนึงนะรวมไปถึงนะครับถ้าใครที่ต้องเดินทางนะครับวันนี้ต้องระวังท้องไส้ปั่นป่วนนะครับมันจะจูงเข้าถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้มีปัญหาเรื่องจุกเสียดแน่นท้องท้องไส้ปั่นป่วนเพราะฉะนั้นจำเป็นก็ควรจะหาวิธีนะครับที่จะ เลือกอาหารหน่อยนึงนะแล้วก็ท้องไส้ปั่นป่วนก็ลองเวลาไปไหนมาไหนลองดูห้องน้ำอยู่ที่ไหนบ้างนะครับถือปวดจะได้เข้าได้ทันเวลานะแล้วก็ประการต่อมานะในเรื่องของ การกินนะครับวันนี้เน้นมันมีดวงลาภปากของกินอร่อยหรือมีคนเอาของอร่อยๆมาให้ทานอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ในวันนี้ครับลองระมัดระวังเรื่องของผู้ใหญ่วันนี้ มันจะมีดวงขัดใจผู้ใหญ่นะครับขัดใจผู้ใหญ่ โมโหผู้ใหญ่เคืองผู้ใหญ่สอนผู้ใหญ่สั่งนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ต้องดูตามสมควรแล้วกันนะก็อารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยนะครับอย่าไปแข็งเยอะเกินนะครับแล้วก็ต่อมานะท่านที่เรื่องความรักนะครับคนที่โสดนะครับวันนี้การพูดคุยอะไรกับคนกับใครก็ตามมีความสุขมากๆเลยรวมถึงคนที่มีคู่มีแฟนนะครับก็เป็นวันที่ดีของเราในการพบเจอในการพูดคุยในการที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับมันมีทำอะไรมีความสุขนะอย่างน้อยถ้าอยู่ด้วยหรือไม่ได้อยู่ด้วยก็ตามก็จะมีความสุขในการพูดคุยในการสนทนานะครับระหว่างกันและกันเป็นอย่างดีนะแล้วก็ช่วงนี้แฟนยุ่งๆนะครับก็อาจจะเป็นกำลังใจหรือไม่ก็ให้กำลังใจเขาหน่อยก็จะดีนะจริงๆคนราศีกันเป็นคนห่วงใยนะครับคนที่รักมากๆเพราะฉะนั้นก็บางคนแบบปากหนักนะครับกลัวห่วงใยแล้วเหลิงอะไรพวกนี้ไม่ครับคุณพูดไปเลยนะอยากคุยอยากเอาอกเอาใจหรืออยากเป็นห่วงเอาเลยครับพูดได้เลยนะครับมันก็จะสบายใจขึ้นนะ โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระวังคืออาการเกี่ยวกับท้องเสียนะครับบอกแล้วครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ปวดศีรษะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวตัวรุมๆนั่นเองนะครับมาดูบทสรุปนะครับคนราศี กรกฎนะครับในกิจกรรมที่ทำในวันนี้มันมีความคืบหน้าหลายอย่างที่ทำนะครับมันมีความ เรียกว่ามีงานเร่งงานด่วนหรือว่ามีกิจกรรมพร้อมๆกันนะวันนี้หลากหลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าวางตารางนัดที่มันแน่นเกินนะฮะแล้วก็เสน่ห์คนราศีกรกฎวันนี้เสื้อผ้าสีมงคลแล้วก็สีสันสดใสเข้าไว้ครับต่อมาคนราศีสิงห์นะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีสิงห์วันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้เน้นความเข้มเข้าไว้แล้วก็เน้นยิ้มแย้มแจ่มใสใช้หน้ากากที่เราถนัดหรือว่าใช้หน้ากากสีที่มันเด่นๆก็ได้นั่นเองนะครับคือมันต้องบริเวณปากต้องเด่นๆนะฮะปากเป็นเอกเลขเป็นโทเพราะฉะนั้นต่อมาครับคนราศีกันนะครับท่านที่ทำกิจกรรมนะครับในออแต่บอกก่อนนะราศีสิงห์สักครู่นะครับเมื่อสักครู่นี้บอกเรื่องของเสน่ห์ไปแล้วนะแต่กิจกรรมนะครับบทสรุปกิจกรรมคนราศีสิงห์ก่อนนะฮะอ่าในวันนี้นะครับเป็นวันที่มันมีการเดินทางระยะสั้นมันมีวันที่เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานมันมีช่วงเวลาที่ไปไหนมาไหนนะครับเพื่อผู้อื่นหรือทำอะไรเพื่อผู้อื่นพอสมควรนะในวันนี้นะครับแต่ก็มีความสุขดีแต่ระวังสุขภาพร่างกายหน่อยนะครับวันนี้อย่าใช้ร่างกายหนักหรือเหนื่อยเกินนะ แล้วก็ราศีกันนะครับอ่าบทสรุปเขาราศีกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ มีดวงหมุนเงินใช้เงินเยอะระวังเรื่องของท้องไส้ปั่นป่วนแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับโชคฟลุกเกี่ยวกับการเงินนะครับหรือว่าข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับช่วงนี้อารมณ์แบบ น้อยใจนะครับมันจะมีอารมณ์อยู่ดีก็เหนื่อยอยู่ดีก็ท้ออยู่ดีก็น้อยใจนะครับพยายามปั๊มตัวเองขึ้นมานะมันเป็นแค่แค่เราเพลียนะครับแต่วันนั้นถ้าวันไหนที่คุณเหนื่อยท้อล้า มันแค่เพลียสมองในช่วงนั้นหรือว่าเรื่องที่ผ่านมานั่นเองครับเดี๋ยวเดี๋ยวพักนึงพักแป๊บเดียว หายละแล้วก็แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมได้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เสน่ห์คนราศีกันนะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นนะครับลายลายเข้าไว้นะอาจะลายอะไรหรือจะโลโก้จะอะไรก็ตามนะครับเน้นเข้าไว้แล้วก็ในวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับถ้าแล้วก็ใช้หน้ากากวันนี้อันที่มันถนัดถนัดหรืออันที่เด่นที่สุดหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็ทาลิปสำหรับผู้หญิงนะฮะทาลิปที่มันเด่นๆเข้าไว้นั่นเองนะครับโอเคครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับก็ให้มี เขาเรียกว่าฝันหลับฝันดีสบายๆนะครับแล้วก็มีเวลาหรือว่ามีวันรุ่งขึ้นเสมอนะครับใครฟังคลิปนี้ช่วงวันเสาร์ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับทำกิจกรรมสิ่งใดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ